คุณเบื่อหรือไม่กับการที่จะต้องเติมน้ำเข้าไปในถังน้ำทุกๆ ครั้ง มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อใช่ไหม อยากจะให้มันอัตโนมัติหรือเปล่าล่ะ ทางเราขอนำเสนอ funnel funnel นั้นเป็นอุปกรณ์ที่ <laughs> ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นโลกนี้มีแต่ทะเลกันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำระบบเติมน้ำอัตโนมัติกันโอเคป่ะฮะระบบเติมน้ำอัตโนมัติเพราะอะไรนั่นเหรอฮะที่ผ่านมาเนี่ยฮะเวลาเราต้องต้มน้ำทีเนี่ยฮะเราจะต้องเอาถังน้ำเนี่ยฮะใส่เข้าไปในเตา furnace ถูกต้องป่ะฮะแล้วเราก็ต้องเอาน้ำออกมา แล้วก็ต้องเอาน้ำไปเก็บไว้สักที่นึงอะไรเงี้ยเราต้องมานั่งเติมใส่ถังเองอะไรเงี้ยฮะมันวุ่นวายและลำบากกับชีวิตใช่ป่ะฮะนั่นแหละฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำให้มันอัตโนมัติกันนั่นเองโอเคป่ะและที่สำคัญฮะในคลิปนี้เนี่ยฮะมันจะมีอุปกรณ์อันนี้ด้วยฮะมันคือเนี่ยฮะแทงเก็บน้ำโอเคป่ะคือที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเยอะเนาะผมเนี่ยคือที่ผ่าน <laughs> ปัญหาเยอะมากเลยนะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยฮะเวลาเราต้มน้ำเสร็จอย่างเงี้ยเราก็ต้องเก็บน้ำทั้งถังเลยใช่ป่ะฮะมันเปลืองใช่ป่ะฮะและนี่แหละเห็นป่ะคลิปเนี่ยเราสามารถทำแท้งเก็บน้ำได้โอเคป่ะฮะก็เป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตดีๆโอเคป่ะคือเราไม่ต้องยังไงเราไม่ต้องเอาน้ำมาฝากไว้บริเวณตรงเนี้ยใช่ป่ะฮะมันก็จะประหยัดพื้นที่เราไปได้อีกเยอะมากนะฮะโอเคฮะเรามาเริ่มเลยแล้วกันฮะซึ่งในคลิปนี้ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับไปทำคลิปเก่าก่อนแล้วกันและที่ผมทำ quest ด้านซ้ายตรงนี้ก่อนเพราะอะไรนั่นเหรอฮะเพราะเห็นป่ะฮะบั้นปลายชีวิตของเราเห็นป่ะฮะเราจะได้กุญแจขยายพื้นที่อ๋อ คือถ้าเกิดสมมติเราทำ quest ด้านซ้ายตรงนี้เสร็จอะเราก็จะขยายพื้นที่ได้นะฮะซึ่งเราก็จะขยายพื้นที่ไปบริเวณด้านนู้นโอเคป่ะฮะสักวันสักวัน ผมเชื่อนะฮะว่าเร็วๆนี้ฮะมันก็จะเสร็จโอเคป่ะฮะพูดมากกันเนี่ยผมเนี่ยมาเริ่มเลย <laughs> โอเคอันดับแรกฮะเราต้องทำ quest ย้อนหลังนิดหนึ่งอุปกรณ์อันนี้ฮะผมลืมทำโอเคป่ะอุปกรณ์อันนี้เนี่ยฮะมันจะช่วยจัดเก็บ item พวกเครื่องมือให้เราได้โอเคป่ะฮะมันจะจัดเก็บ item พวกอะไรก็คือพวกเนี่ยเช่นไอ้ที่ไอ้เข็มมันเนี่ยนะฮะหรือแบบพวกมีดอะไรอย่างเงี้ยฮะคือมันจะจัดเก็บให้เราและถ้าเกิดสมมติมันต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันก็จะเติมให้เราอัตโนมัติโอเคป่ะเอาเป็นว่ามันดีแล้วกันโอเคป่ะเดี๋ยวทำนะฮะแป๊บหนึ่งมาดูวิธีการทำสิฮะผมลืมแล้วไอ้ยาวิธีการทำ tools box ใช่ไหมฮะแป๊บหนึ่ง tools box นะฮะโอเค mechanical ตรงนี้วิธีการทำก็คือ stone gear โอ้โหง่ายมากโอเคครับวิธีการทำ stone gear โอเคแป๊บหนึ่งนะฮะ1 2 3 4โอ้ใช้หินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับรอแป๊บหนึ่งฮะแป๊บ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 โอเคฮะเราต้องใช้หินที่เยอะมากๆฮะเรามีหินแล้วกี่ก้อนขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะฮะ หินเรียบอะโอเคป่ะไม่ใช่ cobblestone นะหินเรียบ ฮะเรามีหินเรียบอยู่กี่อันป้อง4อันไม่พออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแซงคิวไอ้นี่แป๊บหนึ่งฮะนี่ฮะเราจะปิ้งหิน นั่นแหละฮะนี่แหละฮะเตาอันเนี้ยมันดีเพราะอะไรฮะอย่างที่บอกคือมันสามารถปิ้ง item เหมือนแบบมี2เตาในแบบเข้าใจไหม 2 in 1 นะฮะมันประหยัดพื้นที่และเพิ่มเติมคือมันปิ้ง item เร็วมากนะฮะซึ่ง สักวันผมอาจจะทำเตาอันนี้เพิ่มโอเคป่ะฮะสักวันฮะแต่ไม่ใช่วันนี้ฮะเพราะอะไรครับขี้เกียจนะครับ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำได้หมดแล้วฮะแต่ว่ามันขี้เกียจอะเข้าใจป่ะ อ๋อใช่และนี่เห็นป่ะฮะแร่เราได้เยอะไหมก็ได้ค่อนข้างเยอะเห็นป่ะตอนนี้เรามีทองแล้วใช่ไหมอ่ะก็ดีมี silver มีตะกั่วมีเหล็กอีกเยอะมากมายเห็นป่ะฮะแล้วก็มี copper มีไอ้นู่นมีไอ้นี่นะฮะเยอะมากและผมเพิ่งเห็นฮะ
เพิ่งเห็นอะไรเหรอพี่
ผมเพิ่งเห็นฮะว่าในกล่องของเราเนี่ยฮะมีไอ้นี่ด้วยมีแครอทอู้แครอทสามารถใช้ทำอะไรได้มันก็เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญอีกเหมือนกันนั่นแหละฮะซึ่งแครอทเนี่ยฮะมันสามารถเอาไปทำเป็นนี่อะไรเนี่ย โอ้อาหารอะไรเนี่ยก็นะฮะแครอทมันสามารถเอามาทำอาหารได้เข้าใจป่ะฮะซึ่งแป๊บหนึ่งนะผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งว่าอาหารสามารถอ๋อนี่มันอะไรเนี่ยอ๋อมันคืออาหารสัตว์ขอโทษแหมเกือบจะกินเองซะแล้วแหมนี่ไงสามารถเอามาทำอันนี้ได้เห็นป่ะฮะน้ำแครอทโอ้ และเราจะมีเขาเรียกอะไรนะข้าวโภชนาการอาหารแบบข้าวผักด้วยนะฮะจำได้หรือเปล่าฮะเนี่ยถ้าเกิดสมมติเรากดมาตรงเนี่ยฮะรูปแครอทตรงเนี้ยมันจะมีข้าวโภชนาการอาหารอยู่ทุกวันนี้เนี่ยฮะเรากินแต่ผลไม้ใช่ป่ะฮะก็นะฮะเราก็จะ <laughs> ผลไม้เราก็จะแบบขึ้นไปเยอะมากนะแล้วผมไปแอบดูมาเรียบร้อยฮะคือไอ้เจ้าบริเวณตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติมันแตะ 0% นะมันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรหรอกแต่ถ้าเกิดสมมติมันเขาเรียกอะไรนะค่าโภชนาการทางอาหารเนี่ยฮะมันเกิน 80% เนี่ยฮะเราจะได้เอฟเฟกต์พิเศษโอเคป่ะเช่นผลไม้เนี่ยถ้ากินแล้วมันจะได้อะไรถ้ากินแล้วมันน่าจะได้ค่าความแข็งแกร่งมั้งอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดกินผักนะฮะมันเป็นแครอทใช่ป่ะฮะซึ่งมันได้อะไรอะกินผักแล้วได้อะไรกินผักแล้วก็อร่อยใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ใช่ถ้ากินผักอันเนี้ยฮะถ้าผมจะไม่ผิดนะถ้าจะไม่ผิดเราจะมองเห็นในที่มืดได้ดีโอเคป่ะคืออารมณ์คล้ายๆเหมือนแบบว่าเรามี night vision อย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดสมมุติเราอยู่แบบใต้ท้องมหาสมุทรอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เราแบบเล่นเกมได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะก็เรียนกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมฮะแครอทกินแล้วมันแบบบำรุงอะไรมันมีวิตามินอะไร วิตามินอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละแต่รู้ว่าแครอทกินแล้วมันบำรุงสายตาใช่ไหม เดี๋ยวถึงไหนแล้วเนี่ยฮะติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อใช่ฮะเราจะปิ้งหินนะฮะหินปิ้งอยู่โอ้โหหินได้ตั้งเยอะแยะโอเคครับพอแล้วหินโอเคเนี่ยชวนคุยเป็นซะอย่างเงี้ยแหมท่านผู้ชมบอกอะไรอะไร <laughs> พูดเองเออเอง <laughs> นะโอเคครับได้หินมาเรียบร้อยครับเราทำ stone gear ก่อนนะฮะฮะเราต้องทำกี่อันฮะทำมา4อันนะฮะโอเค แบบนี้ฮะแล้วเราก็ได้ achievement อะไรด้วยไม่รู้นะฮะช่างมันนะฮะโอเคครับขั้นตอนต่อไปนะฮะเราต้องทำจึกกึจีแป๊บหนึ่งนะฮะ แก่แล้วก็เริ่มขี้ลืมโอเคฮะอ๋อเราจะทำ tools box <laughs> ขี้ลืมจริงๆเลยโอเคฮะเราจะทำ mechanical tools box นะฮะซึ่งเราเหลืออะไรบ้างเราใช้ไม้อะไรก็ได้โอ้ ง่ายง่ายนะฮะเอาไม้ออกมาแงะนะฮะแล้วก็กล่องเก็บของสักกล่องหนึ่งเอาไม้ออกมาหน่อยก็วางแบบนี้อ่าฮะแล้วก็กล่องเก็บของแบบนี้โอเค แล้วเราก็ craft แบบนี้เสร็จแล้วนะฮะคือมันคือยังไงเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะเนี่ยมันสามารถเก็บอุปกรณ์ให้เราได้อู้ quest complete แป๊บหนึ่งนะเรามีขวานปะเราไม่มีขวานขออนุญาตใช้มือทุบแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะคือผมจะย้ายเนี่ย <laughs> คือผมอยากจะสลับที่กับอันเนี้ยนิดนึงนะฮะโอ้ยการทุบมันช่างช้าซะเหลือเกินโอเคครับไอ้นี่ด้วยเหมือนกันฮะทุบนะฮะบางคนบอกทำไมไม่ทำขวานก็ขี้เกียจอะเข้าใจป่ะฮะ โอเคฮะอ่ะเราวางไว้ด้านซ้ายตรงนี้ครับปั๊บนะฮะ crafting table ไว้ตรงนี้โอเคและถ้าอนาคตเนี่ยฮะเรานี่ไงนี่ไง <laughs> เห็นป่ะด้านซ้ายมันสามารถเก็บของพวกนี้ได้เห็นป่ะบอกแล้วชีวิตดีๆนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันฮะสามารถเก็บพวกเนี่ยฮะเข็มได้ก็ได้มันสามารถเก็บได้ <laughs> มันสามารถเก็บที่ย้อมผ้าได้ ภาษาไทยมันสามารถเก็บอันนี้ได้จบป่ะสรุปมันเก็บอะไรได้ฮะมันเก็บได้ใช่ไหมครับ <laughs> เลิกเล่นได้แล้วฮะอ๋อใช่ฮะแล้วก็ตรงนี้ผมทำให้มันเก็บของเพิ่มเติม พอดีผมทำไอ้นี่เพิ่มไงฮะตาข่ายแป๊บนึงนะขอเก็บของแป๊บนึงนะฮะดูสิฮะได้ของออกมาเต็มไปหมดเลยฮะโอเคขออนุญาตฝากของไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะชั่วคราวฝากไว้ก่อนแวบแวบโอ้ของเต็มซะแล้วสิเราจะทำยังไงกับชีวิตดีฮะขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะเราสามารถเอาอะไรไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้บ้างดูสิเอาไม้ออกมาแล้วกันนะเพราะอะไรฮะมันค่อนข้างเกะกะโอเคครับฝาก gravel ไว้ก่อนแล้วกันส่วนไม้เราจะทำไงกับไม้ดีอะคือตอนนี้ไม้เรามีเยอะมากอะฮะเอาไปทำอะไรดีอะขอดูแป๊บหนึ่งฮะเราจะทำไงกับไม้ได้บ้างคือผมก็ไม่อยากทิ้งอะเข้าใจป่ะฮะมันเสียดายเราเป็นคนงกอะเข้าใจป่ะมาดูกันฮะมันทำอะไรได้บ้างอันนี้ Emerald ได้ Shipping Bin คือน่าจะเก็บของได้อะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็ Crafting Table มีปืนด้วยโอ้โหเป็น mod ที่ป่าเถื่อนมากฮะมีอะไรเอ่ยนี่อะไรเนี่ยมันคือที่เกาะสำหรับนกมั้งนะฮะและนี่คืออะไรฮะ Food Barrel อู้ Food Barrel ทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้ไหนดูสิฮะทำอะไรได้อีกฮะ <laughs> Compress Wood เอ้ยมันก็ดีเหมือนกันนะใช่ป่ะฮะเรามีไม้เยอะใช่ไหมเราก็เอาไม้มาอัดเอ้ยดีอะไม่เปลืองพื้นที่ด้วยแต่โดยเบื้องต้นฮะตอนนี้นะผมคิดว่านะผมจะเอาไม้มาทำเป็นฐานแป๊บหนึ่งแล้วกันคือเนาะไม้มันเยอะก็ไม่รู้จะไปทำอะไรฮะเอามาเป็นเชื้อเพลิงแบบนี้แล้วกันเนาะปาบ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 อย่างนี้อ่าฮะแล้วก็ใส่เชื้อเพลิงให้มันนิดนึงนะฮะแบบนี้โอเคสวัสดีนกเพนกวิน bye bye นกเพนกวินนกเพนกวินชิลลี่น้องชิลลี่น้องชิลลี่ชิลลี่ฮัลโหลโอ้น้องชิลลี่ คือนกเพนกวินมันจะพยายามหลีกเลี่ยงเราอะนะฮะดูครับเดินไปครับ bye bye โอเค quest ของเราสำเร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะตอนนี้เราก็ได้อะไรนะได้ตังมาได้ hopper มาอ๋อ เอ๊ะ เราได้ของมายังเนี่ยเอ๊ะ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 ทำไมแป๊บหนึ่งนะมันบอกว่า unclaim ใช่ป่ะฮะเนี่ยพอผมกดใช่ไหมครับปุ๊บกดเคลมไม่ได้ What the mail เกม bug เหรอฮะเกมเป็นอะไรเนี่ยฮะเกมเป็นอะไรเอ้ยถอยหน่อยดีน้องเชเล่ถอยหน่อยถอยหน่อยแป๊บหนึ่งนะฮะผมขอทะเลาะกับมันแป๊บหนึ่งทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเรากดเอาของไม่ได้เอ๊ะโอ้โห Everybody kung fu fighting สาระไม่มีนะฮะโอเคครับเดี๋ยวทำไงดีอาจจะต้องทุบอันนี้แป๊บหนึ่งแล้วกัน ผมทำขวานก็ได้ มันน่าจะขัดใจหลายคนนะแบบพี่ทำไมพี่ไม่ทำขวานทำก็ได้มาโอ้ใจเย็นๆ อ่ะทำขวานฮะจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะฮะ มันก็เป็นคำคล้องจองเหมือนกันนะทำขวานจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน ไร้สาระอีกแล้วโอเคครับทุบตรงนี้แป๊บหนึ่งอาจจะต้องเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะอ๋อของมันเก็บในนี้ได้ คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเรากดเอาของไม่ได้อ๋อ โอเคครับผมขอโทษคือเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไรอ๋อผมขอโทษนี่ไงเขาก็เขียนภาษาอังกฤษอยู่เขาบอกว่า choose reward เอ้ยขอโทษ choice reward ใช่ไหมก็คือให้เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง โอเค แล้วเราจะเอาอะไรดีนะฮะเอา axe งั้นเหรอขวานไม่จำเป็นนะฮะเอาเงินหรือเอา hopper ดีเอาเงินดีกว่าโอเคป่ะเพราะว่า hopper เนี่ยฮะเราก็สามารถ craft ได้ใช่ป่ะแต่ว่าเงินเนี่ยฮะเราไม่สามารถปั๊มได้ดังนั้นเอาเงินครับ <laughs> เงินคือสิ่งที่สำคัญโอเคป่ะไม่ถึงใน modpack เนี่ยเงินคือสิ่งที่สำคัญเอาเงิน NPC มาครับ เท่าไหร่เนี่ย5 US ดอลลาร์ สรุปแล้วเกมไม่ได้ bug นะครับผมเชมเบอร์เองนะฮะตาถั่วครับตาถั่วตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่แล้วเนี่ยขอดูแป๊บหนึ่งดินี่คือ1ดอลลาร์1ดอลลาร์นะฮะโอเคครับเรามีตังกี่เท่าไหร่แล้ว เรามีตังเท่าไหร่แล้วโอเคครับเราน่าจะมีตังค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมขอแลกแบงค์ให้มันใหญ่ๆใช่ไหมคือเข้าใจไหมอันเนี้ยมันคือ1ดอลลาร์ถูกต้องป่ะและเนี่ยมันคือ5เข้าใจไหมมันคือหน่วยเงิน5 5 5G 5G ก็ได้นะฮะ 5G <laughs> คือโทรศัพท์ใหม่จากจีนไงใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับโอเคครับ เราสามารถโอ้ 5G กลายเป็นยังไงเนาะอ๋อ1ดอลลาร์ อะไรเนี่ยดูสิฮะมันมีเขาเรียกไงมีหน่วยแบบ Tencent ก็มีอะไรเงี้ย Tencent ไม่ใช่ค่ายเกมใช่มันคือชื่อค่ายเกมแต่คืออันนี้มันเป็นเขาเรียกไงแบบเซนแบบ10สตางค์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็คือแบบ25สตางค์หน่วยเซนของฝรั่งก็คือสตางค์ไทยนั่นแหละฮะโอเคผมจะทำยังไงให้แบงค์มันใหญ่ขึ้นดีอ๋อ โอเคโอเคเข้าใจแล้วฮะอันดับแรกก็คือเอา1ดอลลาร์มาแบบนี้เราก็จะได้เป็น2ดอลลาร์โอเคครับแล้วก็แบบนี้ได้เป็น2ดอลลาร์วู้แล้วถ้าเกิดสมมุติเราต้องการจะให้มันกลายเป็น1ดอลลาร์ล่ะเอาละ สนุกแหละแล้วทำยังไงมันจะกลายเป็น1ดอลลาร์อู้โอเคครับอย่างนี้ก็ได้เป็น10ดอลลาร์10 10 10 G หน่วยเงินโอเคโอเคโอเคน่าสนใจฮะงั้นถ้าเกิดสมมุติเราจะเอามาทำแบบนี้ ขอโทษฮะแบบนี้นี่เห็นป่ะฮะเราก็จะได้หน่วยเงินมา10ฮะแล้วถ้าเกิดสมมติเราอยากให้แบงค์เล็กลงก็มาแบบนี้ก็จะได้ <laughs> มันคือการแลกหน่วยเงินอะไรก็ไม่รู้นะฮะเป็นการแลกหน่วยเงินที่ไม่ต้องใช้ธนาคารเอามานั่ง craft ในช่องเก็บของก็ดีนะฮะเป็นเกมที่มหัศจรรย์ดีเหมือนกัน แล้วตอนนี้เรามีเงินใช่ไหมครับเรามาดูสิฮะว่าเราสามารถซื้อของอะไรได้บ้างไม่เราสามารถซื้อของอะไรได้บ้างดูซิตรงนี้นะฮะมีของอะไรที่น่าสนใจบ้างฮะที่ขุด diamond pickaxe เหรอโอ้แพงอ่ะ เราสามารถซื้ออะไรได้อีกขอดูแป๊บหนึ่งนะเราซื้อไอ้นี่ไหม Hopping Bonsai Pot ใช่ป่ะฮะถ้าเกิดสมมติเรามี Hopping Bonsai Pot นั่นก็หมายความว่าเราจะมีฟาร์มต้นไม้อัตโนมัติ ซึ่งมันราคาเท่าไหร่เนี่ย515 5 2 10 5 4 5 4 20ราคา 20G อ่าฮะเอาดีปะคือตอนนี้เรามีเงินเยอะไหมเราก็มีเงินค่อนข้างเยอะอยู่เห็นป่ะฮะเยอะไหมก็เยอะอยู่นะเอาป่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 ะ น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจเฮ้โอเคครับแล้วก็เคลมปึ๊บโอเคเห็นป่ะฮะเราได้ Hopping Bonsai Pot มาเพิ่มเติม <laughs> สุดยอดเราจะทำฟาร์มอะไรเพิ่มเติมผมบอกเลยแล้วกันฮะผมจะทำฟาร์ม string เพิ่มเติมอยากรู้ไป อยากรู้ป่ะเพราะอะไรคือทุกวันนี้เนี่ยฮะเราได้แร่เราได้ของดีๆเนี่ยจากไหนเราได้จากไอ้นี่นี่นี่เราได้จากอันนี้ถูกต้องป่ะฮะเราจะต้องแบบทำตะข่ายดักน้ำทะเลแบบเนี้ยเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบมีขยะล่องลอยมาหาเราใช่ป่ะล่ะนั่นแหละผมอยากจะบอกว่า string เนี่ยฮะมีความจำเป็นมากดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตทำฟาร์มต้นไม้เพิ่มเติมโอเคฮะเรามีปะการังอีก2อันพอดีเลยนะฮะยอดเยี่ยมกระเทียมดองเดี๋ยวต้นอ่อนเอ๊ะหายไปไหนอ๋ออยู่นี่ฮะตาถั่วผมจะขึ้นไปชั้น2โอเคป่ะฮะเพื่อที่ว่าแบบเนาะพื้นที่บริเวณตรงเนี้ยเราจะได้ไปใช้ในการทำอย่างอื่นนะฮะเนี่ยพวกฟาร์มต้นไม้เนี่ยมันไม่มีความสำคัญใช่ไหมฮะดังนั้นนี่ไว้ข้างบนแบบนี้เลยปาบนะฮะแล้วก็เอาปะการังใส่เข้าไปจึ๊บจึ๊บแล้วก็ปลูกผักเฮ้น่าสนใจเราทยอยย้ายของขึ้นไปดีกว่าโอเคป่ะฮะนี่อันนี้ก็ย้ายขึ้นไปข้างบนแล้วกันโอเคฮะย้ายไปข้างบนเย้ของทะลัก กล่องเก็บของหายไปไหนกล่องเก็บของหายไปไหนแล้วล่ะ Hello world นี่ผมตาถั่วอีกแล้วอ๋อใช่ครับผมตาถั่วโอเคครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วผมตาถั่วเองโอเคฮะขึ้นไปข้างบนได้เลยฮะอ่าฮะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้วางตรงนี้โอเคป่ะฮะแล้วก็เหมือนเดิม hopping bonsai pot อย่างนี้แล้วก็ปลูกปึ๊บปึ๊บยี่ชีวิตดีๆไปดูไปดุมตั้มตุ่มประดำตาดีดีดาไปดูไปดุมตั้มตุ่มประดำตาลาลาลาฮูวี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 ยุบ สาระใบไม้พวกนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นขยะนะเพราะว่าเราทำอะไรกับมันไม่ได้เป็นขยะป่ะ อาจจะไม่เป็นขยะนะใช้เป็นเชื้อเพลิงได้โอเคครับก็ดีฮะก็ดีก็ดีดังนั้นเอาไอ้นี่ใส่เข้าไปโอเคครับใช้เป็นเชื้อเพลิงชั่วคราวไปก่อนโอเคป่ะใบไม้ก็ดีกว่าทิ้งอ่ะใช่ไหมอ๋อใช่ครับผมเกือบลืมไปฮะผมได้ไอเทมวิเศษมาโอเคป่ะไอเทมวิเศษอันนี้ฮะได้มาจากไหนได้มา จากอันนี้เนี่ยมันเรียกว่าอะไรเนี่ยโอ เอาอีกแล้วภาษาอังกฤษอีกแล้วโอพริซึมนะครับสำเนียงดีๆครับโอพริซึมอ่านไม่ถูกนะฮะอย่าอ่านตามนะมันคืออะไรผมไม่แน่ใจขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งเขาให้มา1อันเนี่ยฮะน่าจะมีประโยชน์กับโอ้มันคืออะไรเนี่ย heart stone หัวใจหินมันคืออะไรมันคืออะไรไม่รู้แต่ก็เนาะมันเป็นสูตรเดียวที่ว่า craft ได้ดังนั้นลองดูสิฮะว่ามันมีประโยชน์อะไรใช้หินธรรมดาธรรมดานะฮะมันคือหินธรรมดาแต่ว่าตอนนี้เราหาหินเจอหินแล้วโอเคฮะมัน craft ยังไงนะผมลืมอีกแก่แล้วนะโอเคฮะทำแบบนี้ฮ่าฮ่าสุดอู้ โอ้เป็น quest ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ผมเพิ่งเห็นอู้โอเคครับยอดเยี่ยม ว้าว <laughs> ได้ของด้วย ในนี้อ๋อขอโทษนะ item นี้เนี่ยฮะมันสามารถพาเรา warp กลับไปที่ spawn point วงเล็บเตียงของเราได้ ซึ่งมันจะมี cooldown ทุกๆ 30 วินาที ไม่สามารถใช้ใน pinch คืออะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ คือเหมือนแบบว่าเราสามารถแบบ warp กลับมาที่เตียงของเราได้ทุกๆ 30 วินาทีนั่นเองครับ ดังนั้นฮะวิธีการใช้งานคือคลิกขวาที่เตียงปุ๊บแบบนี้โอเคครับ ลองใช้งานดูแล้วกัน ถ้าสมมุตินะฮะ สมมุตินะฮะ สมมุติทดลองดูก่อน ถ้าเกิดสมมุติเรากดคลิกขวา เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะทำไมมันมี what the mail อ๋อ แป๊บหนึ่งนะ ต้องกด shift และคลิกขวา ไม่ใช่สิ กดคลิกขวา โอเคครับ เห็นป่ะฮะ มันก็จะมีแถบค่อยๆขึ้นมาแบบนี้ ต้องรอแป๊บหนึ่งฮะ แล้วพอมันครบ 8 วินาที มันก็จะ โอ้ก็ดีฮะ แล้วถ้าเกิดสมมติเรากดคลิกขวาอีกได้ไหมอ๋อ cooldown เฮ้ย อย่างนี้มันก็โอเคนะ คิดสภาพนะ ถ้าเกิดสมมติเราแบบเดินทางไปไกลๆอ่ะ เข้าใจไหมแบบไปไกลๆตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วเราต้องการกลับมาที่เดิมอย่างเงี้ย เราก็ใช้ไอ้เจ้า hearthstone อันนี้ได้ใช่ป่ะ เฮ้ย ดีจัง จะได้ไม่ต้องแบบว่ายน้ำกลับมาอย่างงี้ไง เสียเวลา งั้นถ้าเกิดสมมุติเราไปที่เรืออับปางบริเวณข้างหน้าตรงนั้นอย่างเงี้ย แล้วก็เก็บของเก็บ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 ให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ hearthstone เนี่ย warp กลับ ก็ได้ใช่ไหมโอเคครับ รับของรางวัลชาดาไหนดูสิฮะ เราจะได้ของรางวัลพิเศษอะไร 1 2 3 วึบ มันใช้ไงเนี่ย เอ้ย คลิกขวา shift คลิกขวา มันใช้ยังไงเนี่ยฮะ คลิกขวา อ๋อ โอเคครับ ได้แรดอัปเกรดได้ อะไรก็ไม่รู้ ได้เมล็ดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเคครับ ก็ดีนะฮะ โอเคครับ ฝากเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ตรงนี้ เก็บไว้ ฝากไว้ก่อน กลับมา quest หลักของเรากันต่อฮะจำได้ไหมฮะ เราจะทำแท้งเก็บน้ำใช่ไหมฮะ ตอนเนี้ยยังไม่ได้ทำเลย เรากำลังจะมาทำกัน โอเคป่ะฮะ เริ่มต้นฮะ เราต้องใช้เหล็ก โอเคฮะ เรามีเหล็กไหม เรามีเหล็กสิเอาเหล็กออกมา อ่าฮะ นะฮะ เราต้องทำถังน้ำก่อนผมจำได้แบบนี้ โอเค แล้วเราก็วางแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ นี่ฮะ เราก็ได้แท้งเก็บน้ำเรียบร้อย อ่าฮะ ฝากไว้ตรงนี้ก่อนละกันฮะ มันใช้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน มีอะไรอีกฮะ เราจะต้องทำ funnel อะไรคือ funnel วิธีการใช้งานคือ อ๋อ ก็สูตรครับคล้ายๆกันฮะ ก็คือเราก็ต้องมีแป่งน้ำเหมือนกันแบบนี้ แล้วเราก็ทำแบบนี้แบบนี้อ่าฮะเราได้ funnel เรียบร้อยครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่านซิมันคืออะไร มันคืออะไร คุณเบื่อหรือไม่กับการที่จะต้องเติมน้ำเข้าไปในถังน้ำทุกๆ ครั้ง มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อใช่ไหม อยากจะให้มันอัตโนมัติหรือเปล่าล่ะ ทางเราขอนำเสนอ funnel funnel นั้นเป็นอุปกรณ์ที่ <laughs> ใช่ทีวีไดเรกมาอีกแล้วนะฮะ ซึ่ง funnel นั้นมันก็คล้ายๆกับ hopper นั่นเอง ถ้าเกิดสมมติมีถังน้ำอยู่ในกล่องเก็บของ ไอ้เจ้าอุปกรณ์อันนี้มันก็จะเติมน้ำให้เรานั่นเอง หากคุณโทรหาเราตอนนี้ที่02พอเขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่ายไอ้เจ้าบ้านนี่มันใช้ยังไง ทางเราไม่รู้แต่ถ้าคุณโทรหาเราตอนนี้คุณจะได้ราคาพิเศษหน้าที่ของเราคือขายของโอเคครับพอแล้วฮะเหนื่อยมากเลยโอเคมันใช้ยังไงก็ไม่รู้อู้ได้ achievement เอ๊ นี่อะไรเนี่ยฮะถังน้ำเหรอฮะ รู้แล้วว่ามันคือถังน้ำซึ่งถังน้ำอันนี้มันสามารถ มันสามารถเขาเรียกไงนะเก็บได้4ถังต่อ1ถังงงป่ะคือถังน้ำอันนี้นะฮะมันสามารถเก็บน้ำได้4ครั้งนะฮะก็คือเราสามารถตึงตึงตึงแบบนี้ได้เห็นป่ะฮะแล้วก็เก็บ ก็ดีแล้วถ้าเกิดสมมติเราเก็บน้ำเอาไว้ในถังอันนี้ใช่ป่ะฮะแล้วถ้าเกิดสมมติเราสั่งให้ไม่ น้ำทะลักน้ำทะลักถ้าเกิดสมมติแบบนี้อ่ะแล้วเราสั่งต้มน้ำแบบนี้ มันต้มแล้วมันจะได้แบบน้ำกอง4ถังเลยหรือเปล่า เป็นอะไรที่น่าสนใจฮะโอ้ สุดยอดโอเคครับดีมันก็ดีฮะดังนั้นฮะเราขอฝากของไว้ตรงนี้เอาน้ำใส่เข้าไปตึมตึมเอ้ยใส่ เอ๊ะ อ๋อนี่ใส่แล้วเหรอเนี่ยโอเคครับฝากน้ำใส่ไปก่อนแล้วกันครับขออนุญาตต้มน้ำเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งโอเคป่ะฮะตักน้ำ one two three four แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้รอสักครู่อีกสักนิดหนึ่งแล้วถังน้ำทองเนี่ยฮะมันคราฟยากหรือเปล่าขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะฮะมันคราฟยากไหมเนี่ยมันคราฟยากหรือเปล่า มันคราฟไม่ได้เลยดิเอ๊ะคราฟได้ไหม G O L D E N G O L D E N bucket ไหนดูสิฮะมันคราฟได้ป่ะฮะมันคราฟได้ฮะแต่ว่าคราฟยากมาก What the mail เนี่ย Blacksmith Workshop โอ้โอเคคือมันก็เป็นของดีนั่นแหละฮะดังนั้นถังน้ำทองอันนี้ครับรักษาเท่าชีวิตนะฮะเพราะมันแพงมากโอเคเอาน้ำใส่เข้าไปแบบนี้ ปัญหาระดับชาติต่อไปฮะไอ้เจ้า funnel มันใช้ยังไงขออนุญาตอ่านอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ผมอ่านเวอร์ชันทีวี Direct ไงก็เลยอ่านไม่รู้เรื่องนะฮะเขาบอกว่ามันต้องมีกล่องเก็บของใช่ป่ะดังนั้นผมขออนุญาตเอากล่องเก็บของมาทดลองสักหน่อยดินะกล่องเก็บของมีป่ะมีป่ะไม่มีโอเคเราทำกล่องเก็บของสักอันหนึ่งแบบตึ๊ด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 แบบนี้อ่ะฮะแล้วให้เราวางแบบนี้แล้วให้เรา เดี๋ยวผมขอทำแทงเพิ่มเติมอีกอันแล้วกันนะฮะเพราะว่านี้เราเก็บน้ำกองไปแล้วแล้วแต่จะเรียกอาจจะเรียกน้ำกองน้ำต้มอะแล้วแต่เลยฮะตามสบายโอเคทำเก็บน้ำแบบนี้ถ้าให้ผมเดานะอันนี้ผมขออนุญาตมั่วนะฮะอย่าเพิ่งบ่นผมแล้วกันฮะ มันคล้ายๆ hopper โอเคป่ะให้เราวางแบบนี้แล้วเราวางแทงน้ำแบบทำไมเราต้องขึ้นสูงขนาดนั้นนะลงมาหน่อยก็ได้ปะลงมาหน่อยลงมาหน่อยนี่โอเควางกล่องแบบนี้นะฮะวาง funnel แบบนี้นะฮะให้มันชี้เข้าไปในกล่องแล้วเราก็วางแบบนี้ลองดูฮะแล้วให้เราเติมน้ำปึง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 ลองดูโอเคฮะเราจะเติมน้ำเข้าไปแบบนี้อ่าฮะอู้ คลิกขวาได้ไหมอ้าวน้ำมันถูกดูดไปแล้วอะฮะโอเคช่างมันแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติในกล่องตัวนี้เนี่ยฮะถ้ามันมีถังน้ำมันก็จะเติมให้เราอัตโนมัติดังนั้นลองดูครับ1 2 3ฟึบ เฮ้ยได้น้ำด้วย <laughs> ก็ดี จะเรียกว่ายังไงก็คือมันแบบระบบเติมน้ำใส่ถังอัตโนมัติ แล้วก็แบบจัดเก็บน้ำอัตโนมัติด้วยแหละมั้งนะฮะ ซึ่งอนาคตก็อาจจะมีประโยชน์แหละ ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในอนาคตฮะ แต่ว่าก็เนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนเนี้ยมันใช้ทำอะไรได้บ้าง ถุย โยนทิ้งไปก่อน โยนทิ้งไปก่อน แล้วผมจะเอาน้ำออกไงเนี่ย กดชิปคลิกขวาเหรอ เอาอีกแล้วไอ้เจ้าถังน้ำอันนี้ เอาน้ำออกยังไงอะ ฮะ ไม่เอาน้ำออกอะฮัลโหล เอาเวรกรรมแล้วมันเอาน้ำออกยังไงเนี่ย สนุกแล้วฮะ สนุกแล้ว สนุกแล้ว เอาน้ำออก เอ้ย เอาออกสิเจ้าพวกนี่ก็ โอเคครับ ผมเอาน้ำออกไม่เป็นนะฮะ วิธีแก้ไขครับ เอามาต้มเลยครับ ปัก <laughs> ก็เอาออกไม่เป็นนะฮะ ก็เลยต้มเป็นน้ำบริสุทธิ์ไปเลยแล้วกันเนาะ โอเคฮะ ได้น้ำบริสุทธิ์เรียบร้อย อ่ะ เอามาใส่ในนี้ฝาไว้ก่อน แบบ โอเคฮะ ตอนเนี้ยเรามีแท้งเก็บน้ำแล้วใช่ไหม เรามีเครื่องเติมน้ำใส่ถังอัตโนมัติแล้วใช่ไหมฮะ ต่อไปฮะ เป็นเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติฮะ งงหรือเปล่า คือทุกวันนี้เนี่ยฮะ เราจะต้องเอาน้ำเนี่ยฮะมาเติมใส่แท้งถูกต้องป่ะฮะ มันเสียเวลาเราใช่ป่ะฮะ มันมีเครื่องสูบน้ำเข้ามาในนี้อัตโนมัติด้วยนะฮะบอกเลย ซึ่งเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติฮะนั่นก็คือ quest ถัดไปนั่นเองฮะ Pump It Up นะครับ ซึ่งเครื่องอันนี้เนี่ยฮะ ถ้าเกิดสมมุติมันวางเหนือบล็อกน้ำแล้วเอาลีเวอร์โยกวับ มันก็จะทำงานอัตโนมัตินะฮะ ซึ่งมันจะสามารถปั๊มน้ำขึ้นไปใส่บล็อกด้านบนได้ ก็ดี โอเคครับ ลองดูสิฮะ water pump ทำยังไง โอ้ what the mail เนี่ย โอเคครับ ต้องตั้งสตินิดนึงฮะ มันคืออะไรนะ ตะกั่วนี่กระจกอะไรเนาะ กระจกวิเศษบอกข้าเถอะใครงามเลิศในปัตตภีโนไว้ก็มานะฮะ โอเคฮะ เราจะต้องทำบล็อกทรายอัดแบบนี้ก่อนนะฮะ เราจะต้องเอามาทำแบบนี้ โอเคครับ เข้าใจแล้วครับ อันดับแรกฮะทำตามนี้ฮะ เอาบล็อกทรายออกมา โอเค เอามาอัดบล็อก เงียบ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 แบบนี้ฮะ อ่าฮะ เอาบล็อกทรายมาอัดแบบนี้ให้เรียบร้อยโอเคป่ะ และหลังจากนั้นถัดไปฮะ เราจะต้อง flint and steel อยู่ไหนอะเราได้มาปะเราต้องมีดิ flint and steel เจอแล้วฮะ flint and steel โอเคป่ะฮะ เราก็จะโยนไอเทมไปแบบนี้อ่าฮะ แล้วเราก็จะจุดไฟแบบนี้โอเคป่ะฮะ และหลังจากนั้นฮะ มันก็น่าจะได้ไอเทมใหม่เพิ่มเติมอีกหนึ่งไอเทม ได้แล้ว <laughs> สุดยอด เอาจริงผมก็กลัวไฟไหม้เหมือนกัน เพราะอะไรครับ ดูข้างบนสิฮะ ผมก็ไม่ <laughs> รู้เหมือนกันว่าผมจะจุดไฟตรงไหนเข้าใจไหมคือข้างบนตรงเนี้ยมันก็เป็นแอปเปิลใช่ไหมข้างบนก็เป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นใบไม้ คือแบบเนี่ยพื้นที่บริเวณตรงเนี้ยติดไฟทั้งหมดเลยนะฮะ คือไม่รู้ดิฮะ โดยส่วนตัวถ้าเกิดสมมติบล็อกไฟเนี่ยฮะมันอยู่ภายในพื้นที่บริเวณตรงเนี้ยรู้สึกว่าไฟมันจะแบบแพร่ได้ยากกว่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอ่ะหรือแอปเปิลนี้มันกันไฟหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันจะกันไฟหรือไม่กันไม่รู้แต่ตอนนี้ฮะเราได้กระจกมา 9 อันนะฮะน่าสนใจมากมันคือกระจกอะไรก็ไม่รู้นะฮะถ้าสมมติระวัง เอ้ามันคือกระจกอะไรเนี่ยไหนดูสิฮะมันสามารถใช้ในการ กระจกกันแตกอย่างนั้นเหรอมันคือกระจกวิเศษอะไรกันเนี่ยมันคือกระจกอะไรไม่รู้ถ้าเกิดสมมติเราขุดละฮะปึ๊บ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 ถ้าเราขุดกระจกมันก็จะแตกไปเลยนะฮะแล้วผมวางเพื่อ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันมี mod อันนี้ด้วยเหรอ Tiny Mob Farm เฮ้ย ดูดิ เห็นป่ะฮะ มี wooden mob farm คืออะไรเนี่ย เนี่ยสามารถทำฟาร์ม monster อย่างนี้ก็ได้อู้แล้วก็สามารถมี stone mob farm มีอะไรเนี่ย มี diamond mob farm มี emerald mob farm มี mob farm ในบล็อกเล็ก ๆ อย่างนี้ด้วย ให้ตายเถอะ ปั๊ม monster โดยใช้บล็อกบล็อกเดียว เฮ้ย ไม่ธรรมดา โอเค ปัญหาต่อไปครับ ไอ้เจ้าเนี่ยฮะ lead คือตะกั่วใช่ไหมฮะ เราจะหาตะกั่วได้จากไหน คือมันไม่สามารถหาได้ทั่วไปนี่ ได้ไหมตะกั่วหาได้จากไหนฮะฮะฮะตะกั่วหาได้จาก ทราย ตะกั่วเราอยู่ไหนอะผมตาถั่วอีกแล้วเหรอเนี่ย ตากั่ว lead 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 what lead อ๋อโอเคครับ ตาถั่วสุดยอดครับ นี่ครับเรามีตะกั่วผมขอโทษ ตาถั่ว <laughs> โอเค เราขาดอะไรอีกฮะ เราขาด stone gear ฮะ ไม่ได้ยากอะไร โอเคครับทำ wooden gear มาก่อน แล้วก็ปึ๊ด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 แบบนี้อ่าฮะอ้าวขอโทษครับผิดทำแบบนี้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  เอ๊ะ มันใช้อะไรเนี่ย อ๋อใช้ stone อ๋อ โอเค stone gear ก็ทำแบบนี้เสร็จแล้วอ่าฮะ แล้วก็ทำ furnace แป๊บหนึ่งนะฮะ เอาไอ้นี่มาก่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่โอเคทำแบบนี้ โอเคครับ ได้ water pump ช้าจังเลยนี่โอเคครับ ผมนึกว่าแบบ quest ไม่สำเร็จแล้ว โอเคครับ รับของรางวัลอ่าฮะโอเค water pump มันใช้งานยังไง ต้องรอดูฮะ ผมขออนุญาตมั่วแป๊บหนึ่งนะ เราจะแบบมั่วแบบมีหลักการนะเข้าใจป่ะฮะ อันดับแรกนะฮะ ผมขอเอาบล็อกไม้วางไว้แบบนี้นิดนึงอ่าฮะ และหลังจากนั้นถัดไปฮะ ผมจะเติมน้ำ1บล็อกโอเคป่ะ เราแบบนี้ แล้วก็เติมไว้พื้นที่ตรงนี้อ่าฮะ แล้วเขาบอกว่าให้เราเอา water pump เนี่ยฮะ วางแบบนี้นะ และหลังจากนั้น เอ้า อู้ มีความเจ๋งมาก อ้าว ดูดิ พอเราวางเสร็จปุ๊บ เห็นป่ะฮะ เราต้องใช้ pickaxe อะไรในการขุด เราต้องใช้ diamond pickaxe โอ้ อย่างนี้เราต้องทำ diamond pickaxe ก็แหละฮะ ไม่ใช่สิ เราต้องซื้อ diamond pickaxe ก็แหละครับ เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน โอเคครับทำรีเวอร์มาแบบนี้อ่าฮะ แล้วก็แปะรีเวอร์แบบนี้ แล้วเขาให้เราเอาแท้งอันนี้เนี่ย ไปใส่ไว้ข้างบนแบบนี้ โอเคครับ ต้องแล้วมันก็ติดแอปเปิลพอดีเลยเนาะ อ่ะ ลองดูฮะ ถ้าเกิดสมมติเราต่อขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ขอขึ้นมาดูข้างบนตรงนี้นิดนึง แอปเปิลอย่าบังดิเกะกะจังเลยเนี่ย โอเคครับ เรายกรีเวอร์แบบนี้นะฮะ ป๊อกนะฮะ แล้วน้ำมันก็น่าจะไหลขึ้นไปข้างบน นี่ไง เห็นปะฮะ มันเริ่มปั๊มแล้วทำไมเครื่องปั๊มมัน แล้วมันปั๊มได้ไหมเนี่ย ฮัลโหลฮะ ฮัลโหล ปั๊มใช้ได้ไหมเนี่ย สวัสดีฮะ ปั๊ม อ๋อ นี่ไง มาแล้ว อู้ สุดยอด นี่ไงฮะ น้ำมาเรียบร้อยแล้ว แล้วอันเนี้ยเขาให้ item อันนี้เรามา เขาเรียกว่า fluid dial โอเคป่ะฮะ ซึ่งมันจะสามารถแบบดูได้ว่าแบบมันมีน้ำเท่าไหร่ วางแบบนี้ เห็นป่ะฮะ น้ำค่อยๆมาอย่าง slow life นะฮะ มันก็โอเคนะ มันก็แบบเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติอะนะ อนาคตอาจจะมีประโยชน์โอเคป่ะ คือตอนเนี้ยยัง ผมต้องขออนุญาตไปนั่งคิดแล้วก็นอนคิดก่อนว่าผมจะทำยังไงกับไอ้เจ้าเครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติอันนี้ดี และเดี๋ยวในคลิปถัดไปฮะเราจะมาขยายฐานทัพของเรากันโอเคป่ะครับแต่ยังไงก็ตามครับคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับบาย เหมือนเดิมนะฮะถ้าชอบซีรีส์นี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะฮะและถ้าคลิปใหม่ออกแล้วสามารถกดตรงนู้นได้เลยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย